ช่วยด้วยค่ะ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 
ช่วยจ้า โอ้มาโดนทุกดอกเลยแกแม่นอยู่นะเนี่ยพูดถึงอะ
อืม
อืม
ได้ได้ โอ้ยดอกโอ้ยดอกไม่กลัวหรอกอีดอกมะ
เออเออ
โอ้ยเบนมันเอาเอลสูไปแล้วมันไม่ยอมแล้ว
เฮ้ยมันเอาเอลสู่เราไปแล้วอะแก
แก
เออลองแล้วครับ
ดีแล้วครับเขาบอกเขาบอกว่า มันเอาเอลสูอะเราจะเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยการดีอยู่ไหน
เออกาลีกามีกาฟูเดซิโจกากิกาโอ
เธอลองผิดเนื้อนะ
อ๋อเหรอฉันร้องผิดเหรอแกฉันขอโทษ
ใช่
จีฉันไม่ได้ว่ะแกต้องสอนฉันแหละ
โอเค
ไหนไหนแกร้องให้ดูสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งท่อนได้ไหม
<laughs> ลองอีอีอี
หา
อย่างนี้ไหม
มันอะไรคะนั่น แกร้องอะไรของแกคะนั่นฉันให้ร้องเพลงค่ะ
เขาไม่รู้
ฉันจะรู้อ่ะ
โอเคฉันชอบฉันชอบคนรั่ว
โอเคฉันรั่วยารายั่วจัดไปแกเล่นให้เต็มที่ขี้เต็มเก่งนะ
ฉันเจอคูปองแล้วแหละ โอเคเลย
โอเคโล
เล่นในเต็มที่คีดเต็มเกงเหรอ
อ่าใช่
ชอบจัง
ชอบโอ้โหชอบขี้เหรอแกชอบขี้เหรอจ๊ะ
อย่างเมื่อกี้ที่คนหายตับ <laughs> ไม่ชอบขี้ ชอบจัง <laughs> เธอเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ย
อ่าเป็นเจ้าคนจังหวัดดาวนาเมกค่ะ
คืออะไรอ่ะดารามิกอ่ะ
ดาวนาเมกไงก็ฉันฉันอยู่กับปิโกโลอ่ะปิโกโลตัวสีเขียวอ่ะ
ไม่รู้จักอีกโอ้
เอ้าแกไม่รู้จักดาวนาเมกได้ไงแกไม่เคยดูดราก้อนบอลเหรอ
โอ้ยเธอการ์ตูนผู้ชายดูทำไมฉันดูเซเลอร์มูนไปค่ะแต่น้องฝ้ายมันนั่งลำเบอร์
ไปค่ะลูก ไปไปค่ะแม่
<laughs>
เดี๋ยวคุณลูกลมให้คุณแม่เองค่ะ
เธอเธอต้องอายุเยอะแน่เลยเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย
ไม่ฉันฉันเพิ่งสิบห้าหยกสิบหกหย่อนนี่เองแก
ชิงเหรอ
ชิงโอ้ยนี่แกเล่นเล่นตัวคลอดบุตรด้วยนี่ตัวมัมเนี่ย
เธอไม่ ใช่ตัวสูตินรีเวช
อืมต้องเอาตาหน่อยแล้วอันติให้มันกีสั่นเลยค่ะแม่ค่ะ
<laughs> ฉันเล่นไม่ค่อยถนัดนะฉันไม่ค่อยเล่นปกติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
This is an active rock slide area.
เฮ้ยแกดูแกดูสลิมดิฟันอย่างยื่นอ่ะดูดิ
สองซี่ด้วยนะ
มันเป็นหม่อมเหยวว่ะแก
โอ้ย
อุ๊ยนั่นเสียงร้องอะไรอ่ะแกแกโดนอะไรกัดกัดกัดไข่หรือเปล่า
<laughs> ทีนี้มันยิงมันยิงหัวฉัน
เอ้ยฉันรอดฉันลานนกได้ว่ะแกแกปรบมือก่อนวาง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 โทรศัพท์แล้วปรบมือก่อนเร็ว
เอามันค่ะ เธอเลิศ <laughs>
แกต้องปรบมือให้ฉันแล้ว
เฮ้ยไม่โดนลิงเลย
เอ้ยแกฉันเด้งดึงว่ะ
ดีเอามัน <laughs>
เกมนี้เกมนี้โอเคนะเรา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 เออเป็นพันธมิตรกันเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเอาชิบหายกูแย่
มันมันมันอุ้ย โอเค
ขอโทษขอโทษ
หล่อนไม่เป็น
แย่งเลือด
หล่อนไม่เป็นพันธมิตรแล้วอย่างเงี้ย
โอ้
หล่อนไม่เป็นพันธมิตร
กำลังจะขอเป็นพันธมิตรเลยโอเคนะเกมนี้จะแพ้จะชนะยังไงเราก็เป็นตัวมัมด้วยกันนะคะ เราดีลนะคะแม่ขา
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันพาโยนอีนี่บ้าอีนี่บ้า
ดิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อีนี่บ้าเอาแม่งจริงเอาแม่งจริง
อุ้ยต้องตบเท่านั้นค่ะ
เฮ้ยแกตัวมัมทำทรง
อุ้ยอีดอกนี้มันยิงฉันช่วยด้วยค่ะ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 
ตัวฉัน โอ้ไม่เอลสู่อีเลว
สลิมมันไม่ยอมขึ้นมาสลิม
แกทำตัวมัมฉัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่ยอมขึ้นมา
เออใช่ใช่เนาะต้องโทษสลิมแล้วจังหวะเนี้ยจริงแก
มันให้นี่ ใช่ถ้าสลิมขึ้นมามันจะไม่นั่งซูมไม่ได้เนาะ
จริงเพราะว่าสลิมจะถอดฟันปลาหน้ามันแก
เออ เออ
แกฉันจะรั่วว่ะเธอเธอเคลียร์กลางเสร็จยัง
ของในนี้ก็แม่นเกิน
มังกรนะมังกรนะ
ใกล้เสร็จแล้วอุ้ยอุ้ยฉันโดนตบอีกแล้วฉันโดนตบอีกแล้ว
โอ้ เรียบร้อยเสร็จแล้วแต่อุดแกแตกไวนะเนี่ยพูดถึงน่ะ โอ้โหเอาแล้วจุ้ย
เธอนี่
โอ้โหคณะทำงานแกดูดิมันทำเอ็ม
นี่ตายหมด
โอยูกันตรงกลางเต็มไปหมดเลยเนี่ยฉันไปแล้วจ้า
ดูจิ เลิศใช่
โอ้โห
อุ้ยมันจะตายหมดแล้ว
จริงเหลือสามตัวบาทอะแกเฮ้ยแกไอ้นี่บ้าไอ้นี่บ้าเฮ้ยมันไม่บ้าเราเนี่ยแหละบ้าฉันยกฉันยกแกฉันยกสองหนองในแก
เสียดายเนาะ ไม่ อุ้ยอุ้ยฉันไปเธอเธอถอยก่อนค่ะ
แกเล่นไหมแกเล่นไหมเพื่อนอะไรกันมาเติม
ฉันไม่ ฉันไม่มีฉันไม่มียันติอุ้ยนี่มันซูมฉันอยู่
โอ้ยเพื่อนมาแล้วแกเพื่อนมาแล้วแกอย่าเพิ่งใจเสีย
อุ้ยสวยจัด ทีเดียวค่ะทีเดียวค่ะทีเดียวอ๋อ
เออทีเดียวกับลูกขาสวย
เออ
โอเคนี่ตรงนี้ได้หมดรถจะสดชื่นระวังเลือดด้วยพื้นเปียกแกฉันแทงอยู่ฉันแทงอยู่อีนี่ตายโอ้
ไปอุ้ยทีเดียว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 
ฉันตายว่ะแก
ทีเดียว เล่นไปได้เล่นได้เล่นได้มีหอก
เอออันติจะมายังอันติจะมายังอุ้ยหอกสวยแกดูดิเป็นไงหม่อมถอดฟันมาอันติเอ้ยปลาหอก
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้แกอันติโดนทุกดอกเลยอะทำได้ไงเนี่ย ไม่
โอ้ทีเดียว
โอ้แม่
ทีเดียวเอง
เออเสียดายอะไม่นะ
สลิมไม่ยอมตีสลิมลงล่างไปเธอดูสิ
จริงจริงสลิมผิดอีกแล้วแกจังหวะเนี้ยฉันเห็นด้วยนั่นน่ะฟันยื่นเกินไปหน่อยแพนด้ามันตบฟันร่วงเลยแกเห็นไหมแฟนแพนด้าเอาแปรงสีฟันมาแปรงให้
<laughs> เธอฉันศูนย์สามแล้ว
นั่นแหละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาใหม่นะเอาใหม่นะเออฉันขอ ตั้งสมาธิก่อน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคโอเค แกอย่าเพิ่งรั่วกับฉันตอนเนี้ย
ฉันบูด ฉัน ใช่ฉันบูดมากตอนนี้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวฉันไล่ให้ฉันไล่ให้มันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
เออไล่ไปไล่ไปชิวชิว แกฉันยกฉันยกยุงฉันยกยุง
อุ้ยรถมาก
ฉันยกยุงได้หนึ่งตัว
อุ้ยแต่ว่ามันมาหมดเลยเธอมันมาหมดเลยมาหมดเลยมาหมดเลย
เฮ้ยมันมาเป็นคณะทำงานเลยแกมันมาทำเมาเซ็น เอ็ม โอ ยู อุยจังหวะนี้ยังไงหัวกันเข้าไป
อุ้ยน่ากินมากแต่ละตัวอีดอก
อุ้ย อืมจริงเหลือตัวละแตะเอง
อืม
อืมอีดกแม่งรอดกันได้ไงวะ
อีเอลสูอยู่กลางนะ
อุ้ยเราเสียบนไปก่อนแล้ว
คนแตกแล้วเหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแต่แต่เขาไม่แตกไวเท่าเท่าเท่าเธอนะ
เออเอาใหม่เอาใหม่นะ
เอาใหม่เอาใหม่
เธอมันอยู่ไหนอ่ะฉันจะตีกลางฉันจะตีกลางอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยไอรีโอ้โหไอรีรอดเฉยเลย เฮ้ยแกฉันได้ไอรีว่ะแก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโอ้ฉันโกหกแกเอ้ยตาย แม่งไม่ตายโอ้ ไม่
ทีเดียวเอง
จริง
อืม
เฮ้ย
โอ้ย หล่อนถอย
ชิบหายแล้วหมาแพนดี้มา แก จับโดน
อีนี่หล่อนหล่อนแล้วเนี่ยหล่อน ฉันฉันอโหสินะ
จอ
ฉันไว้อะไรเธอด้วย
ฉันปิดไมค์ฉันปิดไมค์แป๊บนะเดี๋ยวฉันคุยด้วยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันจะรั่ว
นี่เก๋นะ ได้ ฉันจะรั่วด้วย
ฉันจะรั่วด้วย แกสู้ๆกันได้ได้เออ
เธอที่มันเล่นเลิศจังอ่ะมันซ้อนตลอดเลยอ่ะ
สิบเอ็ดหนึ่งไปแล้วตอนเนี้ยเวรกรรมอะไรวะเนี่ยที่หายตัวมัมตายไปสี่แล้วตอนนี้นี่ฮัลโหลแกฉันว่าทรงเราไม่ค่อยดีแล้วแหละตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรค่อยแก้แก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังมีป้อม
โอ้ย อีไอรีมันรอดอีกแล้วอ่ะ แกต้อง save แล้วนะแกตายไปสี่แล้วนะเดี๋ยวฉันจะตีก้นแกนะแล้วแกยังตายอยู่
เออฉันไม่ตายแล้วอันเนี้ยค่ะ
โอเค เออยัดหน้ามันไปแกยิงหน้ามันอ่าโอเคโดนทุกดอกเลยแกแม่นอยู่นะเนี่ยพูดถึงอะ
อืม
อืม
ได้ได้เชื่อฉัน
โอเค โอเคจันไว้ใจ
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แกได้อยู่แปลว่าอะไรแก
แต่ว่าได้
แปลว่าไม่ได้ค่ะแม่
<laughs> อุ้ยอุ้ยทีเดียว
อืม ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้นแหมแล้วฝั่งตรงข้ามนี่ late game ทั้งนั้นเลย เฮ้ยอีบ้านี่อีนี่มันบ้าอีนี่มันบ้าฉันยกฉันยกแล้วมันล้างแล้ว เออแกโอ้ ulti แกแม่นจัดโดนทุกดอกเลยว่ะเพื่อน
ไม่โดนเลย
เอาเหรอ ฉันจ่าฉันตาฝาด
โดนอยู่เบาๆ เดี๋ยวรอ late game หน่อยฉันรอ late game ก่อน
แสดงว่าแกว่าวบ่อยนะเนี่ยพูดถึงเนี่ยเนี่ย แกว่าวแกว่าวบ่อยไป
ไม่ได้
นะ แกต้องแกต้องเลิกว่าวบ้าง
เอ้ยนี่เอลสูมันเริ่มยิงไม่โดนละมันเริ่มมันเริ่มยิงไม่โดนละอุ้ย ถอยค่ะ
อุ๊ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาดู stream หรือเปล่าเขาไม่รู้ก็ไม่รู้ตอนนี้ผมยังไม่เห็นบ้างผมไม่บอกเขา ไปแกข้างล่างฉันมาฉันมาทีไก แกอีนี่บ้า ฉันล้างฉันล้างให้ทีไกไหวไหมคะ แกไหวไหมคะโอเคโอเคมันรอดอีกแล้วค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยแกตามก็ไปสไลด์หนอนสวยค่ะลูก
นี่นี่รอดบ่อยเนาะ เลิศ
เออเลิศมากแม่
เพื่อนเธอเหรอ
แกมีคนบอกว่าตัวแม่ก็แคร์บ้างเพื่อนเพื่อนฉันบอกนั่งบอกอยู่ข้างหูเนี่ยข้างๆเนี่ย
เพื่อนเธออยู่กับเธอเหรอหล่อหรือเปล่า
ใช่ฉันฉันมีเพื่อนอยู่ด้วยตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบคนแก
อุ้ยเธอมันตีแรงว่า อุ้ยดอกอุ้ยดอก ดูสิ หล่อนเกินเบอร์นะ
แม่งเกิดเบอร์จริง เออ ยิงจนยิงจนหลังแม่หลังแม่เป็นแกงประแดงหมดแล้วเนี่ย
Slayer ออกมาแล้ว
วิแกตรงนี้เหม็นเหม็นอึบ
เออเลิศมาก
เหม็นอึบ นึกว่ามีรถขยะคว่ำ เอาละจุ้ยแกเกมนี้เรา
อุ้ยระวังมันซูมเธอหล่อน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ฉันว่าฉันว่าเกมนี้เราชนะว่ะทรงทรงเราดีมากเลยตอนเนี้ยสบายใจได้ มีอันติไหมไม่มีโอเค สูสีสูสี
จูตีอยู่
สูสีมากตอนเนี้ย
เพื่อนบอกจูตี
ป้อมในของเรา
อุ้ยบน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 
ถูกโจมตี
กี่ดาวแล้วเนี่ยเธอเธอเธอกี่ดาวแล้วเนี่ย
สามสิบ
สามสิบอุ้ยเธอดาวเยอะกว่าฉันอีกอะเนี่ย
เธอฉันไม่ค่อยเล่นกะลีฉันอยากเล่นเพราะว่าฉันหมั่นไส้ อีหมูอีเอลสู
อ๋อเธอจับตัวแก้มาใช่ไหมล่ะ
ฉันจะเอามันไล่มัน
ตัวแก้ได้ดีอยู่พูดถึงอ่ะ
ใช่ แรงมาก ตายบ่อยเกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแกฉันให้อภัยได้เราตัวมัมด้วยกัน อย่าเพิ่งใจเสียแกมันก็เป็นแบบนี้แหละเคยได้ยินไหมเขาพูดอ่ะ
เออฉัน ชนะเชื่อฉันเธอเชื่อฉันว่ามันต้องชนะ
เออ ฉันเชื่อฉันเชื่อใจเธอ เธอเธอไอ้นี่มันบ้าว่ะ โอเคโอ้โหเธอยิงแรงนะเนี่ยมันลดไป
มันว่า นี่มันอยู่
โอ้โหลดไปหนึ่งข้อ
มันอยู่นี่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 
ตอนเลี้ยวสไลด์หนอนฉันแก
ระวังเดี๋ยวมันลำ อีนี่มันซูมแม่นแต่หา
เฮ้ย นาคอนเราเจ็บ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 คืออะไรนาคอนเราเจ็บจัด
เลิศ
โอ้ยเลิศมากหม่อมเหยิว
ถอยค่ะถอยเร็วถอยค่ะ
คุณแม่บอกเลิศเลยค่ะ
กำลังไปช่วย
อีนี่ก็ซูมเก่งนะคะ
เอออีนี่ก็ตูมทั้งวันฟันไม่แปลงเลย มาดิ เออยังไงยังไง ยังไงอุ๊ยฉันกดอันติไม่ติดตอนแรกชิบหายแล้วเหม็นอึบเลยแก
อือหือ ถอยค่ะถอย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 ค่ะ
วิ่ง ตกลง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 เธอรู้จักไหมเนี่ยว่าฉันอยู่ดาวนาเมกอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ยังไม่เคยดู
จังหวัดนาเมกอะเธอเธอไม่รู้จักจังหวัดนี้ได้ไงอะเธอตัวมัมมันอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยฉันยกไว้เชี่ยฉันดูยกวุดชิบหายแล้วไง ฉันยกว่าว
อุ้ยบน
เธอฉันว่าวบ้างว่ะตอนนี้ อุ้ยเธออันติสวยมากเลยเธอ โอ้ยโดนทุกเม็ด
อีนี่อยู่นี่นะ
โอเคโอเคอีบ้านั่นน่ะนะ
ไม่เป็นไรบนสูงบนบนสูงอ้ยู่บนสูงอยู่
ได อ่า
อุ้ยทีเดียวเอง ไม่ต้องมานั่งซูมอีดอกไป
เออไป
<laughs> นี่ฉันรอให้มันมาทุบฉันนะเธอ
เธอเธอจะล่อเหรอ
เฮ้ยมันไม่มาทุบว่ะ
เธอ
อืม
เธอจะเอาตัวเองเป็นตัวล่อเนี่ยนะ
<laughs>
ตัวมัมมากอ่ะเฮ้ยเธอข้างบนมันไม่กันเวฟว่ะอ้าวเราจะได้บาแลกนะนั่นนะ
อุ้ยบนตีสิ รถจังบนเราอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยเกือบได้
โอ้เกือบได้ป้อมเบิร์นป้อมเบิร์นป้อมเบิร์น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 หน้ามึงสิป้อมบน
<laughs> เธอบนบ่อยนะเนี่ย
อืม ฉันชอบเบิร์นเธอ
อุ้ยเอาอย่างนี้ก่อนสิ
เออสวยเอ้ยเธอสลิมโซโล่ได้ว่ะโคตรเก่ง
เลิศ เนี่ย อืม
โคตรเหล่ท่อเลย
ผัวฉันเองผัวฉัน
เฮ้ยแพนด้ามาโอ้
<laughs> อุ้ย ต้องตบมันค่ะ
ต้องตบมันกับแม่ขาอีนี่มันบ้ายา
อีนี่
อีนี่มันบ้ายาฉันยกโอ้ฉันยกโอ้โหฉันยกฉันยกขีป่ะเธอ
อุ้ย อุ้ยฉันยิงแล้วฉันยิงแล้วฉันยิงแล้วโอ้ยสวยค่ะ
เออหมูหลาดปาดหนองว่ะเธอ
อุ้ยนี่มันซูมฉัน
โอ้ยต้นตีนมาเต็มระบบเลยค่ะแม่ขาวิ่งอ่ะได้อยู่สลิมฟรีค่ะแม่
อุ้ยสวยสวยซอยซอยไปซอยไปซอยไป
สวยซอยซอยโอ้โหนี่สลิมซอยไวจัดิจัด
เล ศ เธอถอยเธอถอยค่ะเดี๋ยวมันซูมเธอนะ
ฉันถอยฉันถอยแล้วค่ะฉันถอยแล้วค่ะฉันเจ็บ
<laughs>
เฮ้ยเธออีนี่มันบ้า
มามึงบ้ามาเออมา มากลัวไม่กลัวหรอกอีดอกมะ
เออเออไม่กลัวหรอกเฮ้ยอีนี่แข็งอีนี่มันแข็งเธอมันแข็งแล้วว่าใครทำมันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่ซูม
ไอ้สวยมากแม่ค่ะเลิศ
เลิศ
ตอนนี้เลิศเลยค่ะ
<laughs> ช็อตนี้เลิศ
อืม
บอกแล้วฉันมันต้องชนะเสียงพี่ระเบิดไม่ใช่คนใน stream หรือ TikTok หรอก
ไม่ได้ stream
<laughs>
ฉันไม่ได้ stream แกแกมั่วแล้วนะคอส
อุ้ย มีคนบงแล้วค่ะ
แกจำผิดแล้ว
เธอมาคนเดียวเหรอ มากับมูหลาน
ฉันมาฉันมาคนเดียวแก
เธอเลิศมากเธอไม่เหงาเหรอ
ก็ก็ฉันเห็นเธอเหงาอ่ะฉันก็เลยเปิดไมค์คุยด้วยอ่ะฉันเข้ามาฉันเข้าเกมมาปุ๊บฉันได้ยินเสียงเธอฉันก็เลยแบบอ้าวฉันเจอ my friend ที่พลัดพรากกันมาสี่ร้อยกว่าปี
อ๋อ <laughs> โอเค
เอ้ยโอ้โหเธอใช้
เลิศ
ulti ได้
โอ้ยไม่มีคนหนึ่งไม่มี
ถือว่าสวยอยู่ช็อตเนี้ยเป็นการเช็ค map
อุ้ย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 
ยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะฉันเช็ค map ก่อน
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย genius ค่ะแม่ค่ะ
เธอฉันเปลี่ยนรองเท้าดีไหมเอาเป็น cooldown ดีไหม
ฉันว่านะ
หรือไม่ต้อง
ถ้าเธอถ้าเธอยืนไม่ค่อยได้อาจจะเป็นรองเท้าซีทีก็น่าจะดีนะอุ้ยฉันลั่น flicker ว่ะเธอมันเปิดแย้ครึ่งหลอดแล้ว
อุ้ย
ไม่
สวยมาก
ไม
อุ้ยอุ้ยสลิมจะตาย
่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยต้องเล่นแล้วนะต้องเล่นแล้ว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 
โอ้ยโอ้ยมันหมดเลยหมดเลยไม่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 เล่นไม่ได้แล้วแม่
อืม
หม่อมวิ่ง
เธอ ไหวไหมเธอสับมันออกไหมสับมันออกสับมันออก
ได้อยู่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 คลิปเราสูง น่าจะเกิดทันน่าจะเกิดทัน
Dark Slayer
เอออย่าเพิ่งใจเสีย
ถูกโจมตี
ปกติมันก็ไม่เป็นแบบนี้แหละ เธอเปลี่ยนเป็นรองเท้า cooldown ก็ได้นะหรือจะเป็นรองเท้ากันซีซี แล้วแต่เธอ
cooldown ดีกว่ามันได้เร็วมาเร็วๆ
ได
ไม่ฉันว่าฉัน้เกิดไม่ทันแล้วแหละมันมันมันตายแล้ว
ฉันยื้ออยู่ฉันยื้ออยู่แกฉันไม่ให้คลิปเข้า
ในของเรา
แต่มันเข้าไปแล้วแกเกิดแล้วปา แกกันแย้ก่อนได้ไหมอ้าวไม่แย้ตีป้อมเรา
bye bye นะ bye bye นะ
เรียบร้อย โอ้เลิศมากแม่ขา โอ้ไม่นะ แกฉันแพ้สองตาติดแล้วแต่ไม่เป็นไรฉันยินดีที่ได้เจอแกนะ <laughs> เรียบร้อยดีออลลี่ mid lane ด้วยเป็นไงนี่ตัวมัมของแท้ค่ะเรียบร้อย
อุ้ยอีดอกดูสิกว่าหรออีดอกมะ